สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินออนไลน์นะครับหาเงินจากแอปหาเงินฟรีผ่านมือถือนะครับโดยที่ว่าแอปนี้เราจะทำการหาเงินเข้าแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับอยู่ด้วยกัน 200 บาทนะครับแล้วก็เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็เกี่ยวกับการแนะนำแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการสร้างรายได้ในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมนะก็จะพาทุกคนมาหาเงินออนไลน์จากมือถืออย่างเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะหาเงินเข้าแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับ จะถอนเงินเข้าแอป True Money Wallet นะครับผม ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะเราจะถอนที่ 200 บาทนะ แล้วก็แอปนี้นะครับมีชื่อว่าแอป GoGo Cash อันนี้เลยทุกคนนะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอ เกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เกี่ยวกับการเช็คอิน เกี่ยวกับการแนะนำแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับผมนะ ปัจจุบันนะผมก็ถอนเงินไปแล้วมากกว่า 54,205 บาทนะครับ ก็อันนี้เป็นยอดถอนรวมแล้วก็มีเงินในบัญชีของ GoGo Cash อยู่ด้วยกัน 19,053 บาทนั่นเองนะ สามารถถอนได้สูงสุดวันละ 200 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอนเงินไป 200 บาทนะครับ กดยืนยันไปเลยนะครับ นี่ทุกคนนะ Submit Success นะครับ ผมนะกดตกลงไปเลยเนาะ แล้วก็นับที่บันทึกนะครับ นี่ทุกคนอยู่ในคิวนะ วันที่ 5 เดือนธันวาคม 2024 นะครับ ที่เราทำการกดถอนเงินมานะครับ ตอนนี้ก็เงินยังไม่เข้ามานะในส่วนนี้นะครับผมนะ ส่วนนี้คือเป็นในส่วนของยอดของแอปพลิเคชัน1นะครับที่ถอนเงินมาแล้วก็เงินเข้ามาจริงๆนะเป็นแอปใหม่นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่เราจะหาเหรียญนะ เพราะว่าเราจะถอนเงินจากแอปนี้เราต้องมีเหรียญตรงนี้ทุกคนนะ เหรียญ180,000เอ็น188,532,146 เหรียญนี้ส่วนใหญ่มาจากไหนเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปวิดีโอนี้ทุกคนนะอ่ะมีเงินเข้ามาแล้วทุกคน 200 บาทนี่ทุกคนนะแสดงว่าแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินจริง ๆ นะครับ ยังถอนเงินได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมนะ ต่อมาทุกคนนับมาที่ตรงนี้ทุกคนนะคือการเช็คอินประจำวัน หรือการเช็คชื่อนะครับ ประมาณว่าเป็นการเช็คชื่อแหละทุกคนนะถ้าเรามาเช็คอินตรงนี้เราก็จะได้คะแนนนะครับ ก็ให้เรามาเช็คอินตรงนี้ด้วยนะเป็นการหาคะแนนนะครับ ต่อมาคือภารกิจประจำวันนะครับ ภารกิจประจำวันก็คือเป็นงานเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เหมือนอันนี้ผมทำภารกิจที่ต้องโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Zepeto นะครับ ก็ทำไปแล้วแล้วก็ได้รับเหรียญมาแล้วอยู่ด้วยกัน 15,800 เหรียญนะครับผมถ้าเราจะโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ให้เรานะ อันนี้คือฟังให้จบฟังดีๆนะ อันนี้คือจะมีงานดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้างล่างเนาะ มันจะมีแอปนะครับ หรือเว็บไซต์ที่เราโหลดมา แล้วก็ถ้าเป็นเว็บไซต์ที่เป็นมันเทาๆนะ เทาๆน่าจะเข้าใจทุกคนนะ เราไม่ต้องโหลดนะ ไม่ต้องสมัครสมาชิก ถ้าเราโหลดแล้วก็คือ ลบการดาวน์โหลดได้เลยนะลบการติดตั้งได้เลยทุกคนนะไม่ต้องเข้าไปยุ่งนะครับผมว่ามันมีแอปที่ว่าเป็นสายเทาด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่อยากโหลดแอปพลิเคชันเลยก็สามารถที่จะหาเงินจากแอปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็คือจากการที่เราเช็คอินนะครับ จากการที่เรานั้นมาจับวงล้อนะครับก็คือหมุน spin นะครับก็รับสูงสุดนะครับ 35,000 เหรียญนะครับตรงนี้เนาะหรือนะครับจากการที่เรานะมากดรับเหรียญฟรีนี่ทุกคนนะ กดรับปั๊บนี่ทุกคนนะได้รับเหรียญฟรีนะครับนี่มันก็จะเข้ามาตรงนี้เห็นไหม แล้วก็สามารถกดรับต่อนะครับผม อันนี้เหรียญตรงนี้นะครับเราก็กดรับไปนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะได้เยอะนะครับก็ได้น้อยแหละนะแต่ว่า ก็สะสมทีละนิดทีละน้อยทุกคนในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการหาเหรียญนะครับจากการที่เราดูวิดีโอจาก YouTube นะครับ อันนี้คือเผื่อใครที่เป็นสายดูวิดีโอนะนี่ทุกคนนะฟุตบอลเมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลนะ เสมอกับนิวคาสเซิลไป3-3นะครับอยากจะบอกว่า วิดีโอนะครับจาก YouTube ที่ดูผ่านแอปพลิเคชัน Google Cast นะครับเขาก็อัปเดตเป็นวิดีโอล่าสุดนะก็เป็นวิดีโอที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับเห็นไหมทุกคนนะคือเป็นวิดีโอที่เพิ่งเล่นใหม่นะที่เป็นลิเวอร์พูลนะเพิ่ง เสมอนะครับกับ ทีมนะครับอย่างนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับผมนะก็สามารถที่จะกดเข้าไปรับชมได้นะครับผมนะกดเข้าไปนี่ทุกคนนะเห็นไหม ก็ดูได้นะครับผมนะแต่ว่าผมขอไม่เปิดนะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ไปนั่นเองนะครับหรือถ้าเราจะค้นหาเองก็ได้เหมือนกันนะครับไปที่คำว่าค้นหาหรือเข้าสู่ URL นั่นเองนะครับตรงนี้เนาะก็ ผมจะเลือกตรงนี้ก็คือข่าวน้ำท่วมใช่ไหมสมมติเราจะดูข่าวน้ำท่วมนะ เรากดเข้าไปปั๊บนี่ทุกคนนะเป็นน้ำท่วมนะครับที่เขาเพิ่งอัปโหลดมานะเราสามารถกรองได้นะครับวิดีโอนะคือ วันที่นะเป็นชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนี่ทุกคนนะก็เมื่อ 55 นาทีที่ผ่านมาจากช่องของ ข่าวช่องวันนะครับก็ บทเรียนน้ำท่วมใหญ่สู่แนวคิดย้ายเมืองแม่สายนะครับอันนี้คือหนุ่มจิตอาสาหาจนเจอบ้านน้ำท่วมตกสำรวจอยู่ใกล้ลิฟต์นี่ทุกคนนะคือมันจะมีการอัปเดตนะครับข่าวน้ำท่วมนะครับผมนะเราก็มาดูได้เนาะหรือนะครับในส่วนนี้คือจะเป็นในส่วนของ ตรงนี้ทุกคนนะผมขอไม่พูดนะแต่ว่าผม พิมพ์เฉยๆนะครับนี่ทุกคนนะก็ อัปโหลดนะเมื่อ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนี่ทุกคนนะก็ ทำไมว้าแดงนะไม่กลัวกองทัพไทยนับยืนกรานไม่ยอมถอนนี่ทุกคนนะคือเราก็สามารถที่จะดูได้นะไม่ว่าเราจะเสพข่าวอะไรก็มาค้นหาได้นะแต่ว่าถ้าว่าเรานะครับไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแต่ว่าเราอยากสร้างรายได้ก็แนะนำให้เราหาวิดีโอที่มีความยาว3ชั่วโมงขึ้นไปนะสมมติว่าผมจะเปิดวิดีโอReleasing Music นะครับแล้วก็ผมจะหาวิดีโอที่มีระยะเวลานะครับ3ชั่วโมงขึ้นไปนะครับกดเข้าไปแล้วก็ 20 นาทีขึ้นไปนะครับ มีทุกคนนะก็คือจะมี 3 ชั่วโมงแนะนำให้เป็น 3 ชั่วโมงเพราะว่ามันจะมีภารกิจนะครับอันนี้กดอันนี้แล้วกันเนาะเป็น 3 ชั่วโมง 49 นาทีนะมันจะมีภารกิจให้เรารับชมวิดีโอความยาว 180 นาทีหรือ 3 ชั่วโมงนั่นเองนะก็เลยหาวิดีโอที่มีความยาว 3 ชั่วโมงกว่านะก็คือว่าเราเผื่อไว้ก่อนนั่นเองทุกคนนะก็ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับเราก็ดูวิดีโอไปนะจะมีตัวจับเวลานี่ทุกคนเห็นไหม มีตัวจับเวลาอยู่นะถ้าว่ามันจับเวลาไปหมุนไปจนครบ1รอบนะเราก็จะได้คะแนนเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะมันจบครบ1รอบปั๊บเราก็ได้คะแนนมานะนี่นะได้มาอยู่ที่36เหรียญนะแล้วก็ถ้าเราดูวิดีโอจนครบ2นาทีเราก็จะได้เพิ่มอีก400เหรียญนะครับดูจนครบ10นาทีก็ได้ไป 1,000 เหรียญนะครับ20นาทีก็ 2,000 เหรียญนะครับ30นาทีก็ 3,000 เหรียญ60นาทีก็ 5,000 เหรียญแล้วก็180นาทีก็คือ 8,000 เหรียญนั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้คือเป็นในส่วนของการรับชมวิดีโอนั่นเองนะครับผมนะก็แนะนำเลยถ้าเราเปิดทิ้งไว้เราไปทำงานไปก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากตรงนี้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมนะ ต่อมาทุกคนนะเป็นวิธีที่ผมจะแนะนำในส่วนของการที่เราจะหาเงินได้เยอะได้ไวที่ผมได้รับเหรียญเป็นร้อยล้านเนาะก็มาที่ข้อรางวัลใหญ่นะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรม นะครับแนะนำแอปพลิเคชันในทุกคนนะก็คือว่าเรานะครับต้องทำภารกิจภายในระยะเวลา3วันนะหรือ72ชั่วโมงนะก็คือแนะนำให้คนเล่นแอปพลิเคชันนี้แล้วก็เราก็คลิกเพื่อเร่งตรงนี้ทุกคนนะให้ยอดเงินตรงนี้ครบ300บาทพอดีก่อนเวลาจะหมดไปถ้าครบ300บาทพอดีก่อนเวลาที่มันจะหมดไปเราก็จะได้เงินมา300บาทเงินที่เราได้รับมาก็จะถูกมาอยู่ที่ตรงนี้ทุกคนนะที่ยอดตรงนี้นะครับผมนะ โอเคตอนนี้ผมมี ในส่วนของโอกาสเร่งนะอยู่ที่8ครั้งนะโดยประมาณแล้วก็คือต้องหาประมาณ16ถึง19ครั้งถึงจะครบพอดี300บาทนะครับผมนะก็กดคำว่าคลิกเพื่อเร่งนะครับ ก็เขาก็จะสุ่มมานะได้มาอยู่ที่ 4.968 บาทนะครับอีกครั้งหนึ่งทุกคนนะ ครั้งนี้นะได้มาอยู่ที่ 4.976 นะครับครั้งต่อไปนะครับผม ครั้งนี้ก็ได้มาอยู่ที่ 4.992 นะครับแล้วก็ครั้งต่อไปอีกแล้วทุกคนนะ ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่ 1.001 นะครับ หลังจากนี้คือจะได้1บาท1บาทตลอดทุกคนนะก่อนหน้านี้คือเขาจะให้ก่อนประมาณ4บาทเนาะ ตอนครั้งแรกที่เราเข้าร่วมกิจกรรมก็คือจะให้ประมาณ45บาทเลยทุกคนนะ โอเคนะครับเราก็เล่นไปนะครับผมก็คือคลิกไปให้หมดเลยในสิ่งที่เรามีอยู่ก็คือโอกาสนะให้เราคลิกให้หมดก่อนนะครับแล้วก็เราค่อยหาต่อนะตอนนี้ก็จะกลายเป็น289นะครับก็ เราต้องหาเพิ่มนะให้ครบ300บาทพอดีภายในระยะเวลาที่เหลืออยู่ที่45ชั่วโมงนะของผมนะครับของเพื่อนๆจะไม่เหมือนกับผมนั่นเองนะครับผมนะ ก็ตรงนี้แหละเป็นกิจกรรมที่เราสามารถที่จะหาเหรียญได้เยอะได้ไวแล้วก็กิจกรรมนี้คือเราจะเชิญเพื่อนยังไงก็คือมาที่คำว่าเชิญตรงนี้นะครับแล้วก็ ทำการนะครับคัดลอกรหัสเชิญของเราคือลิงก์ก็คือโค้ดรหัสเชิญของเราก่อนนะของผมคือ D5M BXM นะครับแล้วก็จากนั้นคือเราจะแชร์ไปที่โซเชียลคือกดที่จุด 3 จุดนะแล้วก็สามารถไปแชร์ได้นะครับที่โซเชียลต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ให้เพื่อนของเรานะครับมาที่หน้า home นะแล้วก็มาใส่รหัสเชิญของเราที่คำว่าป้อนรหัสเชิญนะครับ เพื่อนของเราก็จะได้อยู่ที่ 1,500 เหรียญนะครับ ส่วนเราก็จะได้นะครับเป็นในส่วนของเงินอยู่ที่ 2 บาทด้วยกันนี่ทุกคนนั่น D5M BXM นั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของวิธีการสร้างรายได้นะครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าหลังจากนี้คุณนะไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ คุณแค่มาดูวิดีโอ แล้วก็มากดรับเหรียญฟรีตรงนี้ที่มันลอยอยู่นะครับ แล้วก็มาเข้าร่วมกิจกรรมรางวัลใหญ่นะครับทำแค่ 3 อย่างนี้เองนะดูวิดีโอ กดรับเหรียญฟรีนะครับ แล้วก็มาเข้าร่วมรางวัลใหญ่ตรงนี้นะครับ คุณก็จะมีโอกาสถอนเงินแบบผมเช่นเดียวกันนะครับ โอเคทุกคนนะหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกันนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ